เปิดตัว AI Window ใน Firefox ตัวเลือกใหม่ในโลกของ AI เปิดตัว AI Window ใน Firefox ตัวเลือกใหม่ในโลกของ AI Mozilla ทำการเปลี่ยนแปลงใหม่ในเบราว์เซอร์ Firefox ที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการท่องเว็บของเราการเปิดตัว AI Window เป็นทางเลือกใหม่ ที่ให้ผู้ใช้ความสามารถในการเลือกใช้งาน AI ตามความต้องการของตนเองแต่ละคนมีความคิดและความต้องการที่แตกต่างกันในการใช้งานเทคโนโลยี AI และ Mozilla ต้องการให้ผู้ใช้มีความสามารถในการตัดสินใจว่าจะใช้ AI เมื่อใด และอย่างไร AI Window เป็นพื้นที่ที่เปิดให้ผู้ใช้สนทนากับผู้ช่วย AI และรับความช่วยเหลือระหว่างการท่องเว็บแต่จุดประสงค์หลักคือการมอบอิสระแก่ผู้ใช้ให้พวกเขาสามารถตัดสินใจได้ว่าจะใช้ AI เมื่อไหร่ และในกรณีไหน นี่เป็นความแตกต่างจากเบราว์เซอร์อื่น ๆ ที่ฝัง AI เข้าไปในเบราว์เซอร์แบบบังคับทำให้ผู้ใช้ไม่มีความเลือก แต่นี่เป็นจุดที่เกิดความคิดเห็นแตกต่าง หากเราเชื่อว่าความสามารถของ AI จะช่วยให้การท่องเว็บของเราเป็นอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเพิ่มประสบการณ์ให้กับผู้ใช้ใช่หรือไม่ว่าจะให้ผู้ใช้มีความสามารถในการตัดสินใจเป็นเรื่องที่ดีกว่า AI Window จะเป็นตัวเลือกเคียงคู่กับหน้าต่างเบราว์เซอร์ปกติ และ Private Window ที่ยึดมั่นในความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ในการใช้งาน AI Window ผู้ใช้ต้องเลือกเปิดใช้งานเองนี่เป็นความแตกต่างจากเบราว์เซอร์อื่น ๆ ที่ฝัง AI เข้าไปในเบราว์เซอร์แบบบังคับทำให้ผู้ใช้ไม่สามารถปิดการใช้งาน AI ได้ ฟีเจอร์นี้ยังอยู่ในขั้นตอนพัฒนาแต่ Mozilla ต้องการความร่วมมือจากผู้ใช้ในการทดลอง และให้ข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุง และพัฒนาให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้ใช้นี่เป็นจุดที่ Mozilla ทำให้ผู้ใช้มีความสำคัญ และมีส่วนร่วม ในกระบวนการพัฒนาเพื่อให้ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์แก่ผู้ใช้ ในยุคที่เบราว์เซอร์ต่างๆกำลังแข่งขันเพิ่มความสามารถด้านปัญญาประดิษฐ์เข้าไปในเบราว์เซอร์ของตนเอง Mozilla ไม่ได้เป็นเหตุผลที่จะพลาดแต่ยึดหลักเดิม โดยให้ความสำคัญกับการควบคุมของผู้ใช้เป็นอันดับแรกนี่เป็นความแตกต่างที่ชัดเจน ระหว่าง Mozilla และเบราว์เซอร์อื่น ๆ ที่มุ่งเน้นในการเพิ่มความสามารถของ AI แต่ละเบราว์เซอร์ และนี่เป็นจุดที่มากคนลืมไป Mozilla ไม่ได้รีบร้อนในการเพิ่มความสามารถของ AI เข้าไปใน Firefox แต่เป็นการพัฒนาแบบระมัดระวังและควบคุม ที่ยังคงความโปร่งใสต่อผู้ใช้ตามแบบฉบับเดิมนี่เป็นจุดที่ Mozilla ทำให้ผู้ใช้มั่นใจว่าความเป็นส่วนตัวและความไว้วางใจของพวกเขาจะได้รับการรักษาไว้อย่างดี ก่อนหน้านี้ Mozilla ได้เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ใน Firefox สำหรับ iOS ที่ให้ผู้ใช้เขย่าเครื่อง เพื่อให้ AI สรุปเนื้อหาเว็บเพจทันทีนี่เป็นตัวอย่างของการเพิ่ม AI แบบเลือกใช้ได้ โดยไม่บังคับ ซึ่งสะท้อนแนวทางที่เน้นความยืดหยุ่นของผู้ใช้ แม้ว่า AI Window ยังไม่เปิดใช้งานในวงกว้าง แต่ Mozilla กำลังผสมผสาน AI เข้ากับ Firefox แบบระมัดระวัง และยังคงรักษาความโปร่งใสต่อผู้ใช้ตามแบบฉบับเดิม เพื่อสร้างสมดุลระหว่างนวัตกรรม และความไว้วางใจของผู้ใช้ ถ้าคุณเป็นผู้ใช้ Firefox และอยากทดลองฟีเจอร์ AI ใหม่ และมีส่วนร่วมในการพัฒนา Firefox เพื่อให้เป็นเบราว์เซอร์ที่เน้น ผู้ใช้เป็นศูนย์กลางควรติดตามอัปเดตจาก Mozilla ในช่วงเวลาข้างหน้าเพื่อไม่พลาดโอกาสเป็นผู้ทดสอบกลุ่มแรก และช่วยกำหนดอนาคตของ Firefox ที่มุ่งเน้นให้ผู้ใช้มีความสามารถในการตัดสินใจและควบคุมเบราว์เซอร์ของตนเอง เปิดตัว AI Window ตัวเลือกใหม่ในโลกของ AI